ที่เรื่องของหยูกยากันหน่อยหลายๆคนนั้นเนี่ยเคยเผชิญกับอาการแพ้ยา
ค่ะ นั่นก็คือ
แล้วไม่รู้ว่าตัวเองแพ้ยามาก่อน
พี่ตอบก็เคยใช่ไหมคะ
ใช่คือคนเราเนี่ยถ้าไม่ป่วยจะไม่รู้จริงๆนะว่าเราจะแพ้ยาชนิดนั้นนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งวันใดเนี่ยเราอาจจะต้องได้รับการรักษาคุณผู้ชมครับแต่ว่าการรักษานั้นอาจจะไม่หายถ้าเราแพ้ยานั้นยาบางตัวนั้นเนี่ยถ้าแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ
ค่ะเรียกว่าถ้าจะรักษาให้ถูกก็ต้องได้ยาที่เหมาะกับตัวเองด้วยนะคะยาที่แพ้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบก่อนค่ะซึ่งถ้าเกิดดูจากข้อมูลนะคะเราพบว่าอัตราที่มียีนในคนไทยเนี่ยแพ้ยาอยู่ที่15%ค่ะหรือว่า
ครับ
9.7 ล้านคนนะคะจำนวนนี้ไม่น้อยเลยค่ะแล้วก็พบอยู่ในผู้ป่วย 42,000 ถึง 100,000 คนด้วยนะคะหากว่ามีการตรวจยีนก่อนให้ยาก็จะช่วยลดอาการรุนแรงทั้งเรื่องของการเจ็บป่วยรวมไปถึงอัตราการเสียชีวิตด้วยค่ะนั่นทำให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะได้พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลค่ะที่มีชื่อว่าผูกพันนะคะช่วยลด ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยแล้วก็ช่วยลดงบประมาณในการจ่ายยาด้วยค่ะ โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เห็นความสำคัญเกี่ยวกับการแพ้ยารุนแรงของผู้ป่วยจึงสร้างระบบแพลตฟอร์มดิจิตัลผูกพันขึ้นมาค่ะรายงานผลการตรวจพันธุกรรมของผู้ป่วยและประเมินโอกาสที่จะเกิดการแพ้ยาอย่างรุนแรงว่ามีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะคะซึ่งการตรวจทางเภสัชพันธุศาสตร์ค่ะจะทำให้แพทย์ผู้รักษาสามารถเลือกใช้ยาหรือปรับขนาดยาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยและทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยจากการแพ้ยามากขึ้นโดยผลการตรวจเภสัชพันธุศาสตร์เพียงครั้งเดียวสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะซึ่งแพทย์เภสัชกรและผู้ป่วยสามารถที่จะดูผลการตรวจพันธุกรรมของตนเองที่ตรวจจากห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ค่ะ
ในปี 2566 ครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนครับได้แก่ผลการตรวจทางเภสัชพันธุศาสตร์เพื่อป้องกันการแพ้ยารุนแรงใน 4 การทดสอบครับคือ 1 การตรวจยีน HLA-B 58-01 สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยาลดกรดยูริกอัลโลพูรินอลหรือยารักษาโรคเกาต์ 2 ครับการตรวจยีน HLA-B 15-02 สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยากันชักคาบามาซิปีนและ 3 ครับการตรวจยีน HLA-B 57-01 สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยาต้านไวรัส HIV อะบาคาเวียและ 4 ครับการตรวจยีนย่อยยา NAT2 ในผู้ป่วยวัณโรคที่ได้รับยาไอโซไนอาซิดครับ
สำหรับการใช้งานแพลตฟอร์มดิจิตอลผูกพันนะคะผู้ใช้งานต้องกรอกรายละเอียดส่วนบุคคลและทำการยืนยันตัวตนในขั้นตอนการสมัครใช้งานในระบบก่อนค่ะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในข้อมูลของผู้ป่วยนะคะโดยจะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ได้แก่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลผลการตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็2เนี่ยแพทย์และเภสัชกรค่ะสามารถเข้าถึงข้อมูลผลการตรวจจากการค้นหาข้อมูลด้วยเลขบัตรประชาชน หรือว่าชื่อนามสกุล แล้วก็ต้องส่งคำขอถึงเข้าถึงข้อมูลไปยังประชาชนผู้เป็นเจ้าของก่อน ถึงจะดูข้อมูลได้ค่ะ และ3นะคะเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการเป็นผู้รายงานผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการในการลงระบบผูกพันค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังสามารถรองรับการแสดงข้อมูลผลการตรวจบนแอปพลิเคชันระเบียนสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ส่วนบุคคลต่างๆ อย่างเช่นหมอพร้อม Health Link เป็นต้นครับช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลผลการตรวจเภสัชพันธุศาสตร์ของตนเองได้ ลดค่าใช้จ่ายการตรวจซ้ำซ้อนและค่าใช้จ่ายในการรักษาหากมีอาการแพ้ยารุนแรงที่เกิดขึ้น รวมทั้งเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบสารสนเทศของโรงพยาบาลทำให้สามารถส่งข้อมูลผลการตรวจเข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลได้แต่ทั้งนี้จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยเสียก่อนนะครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ถึงแม้ก็เป็นข้อมูลการแพ้ยาก็เป็นความลับของผู้ป่วยนะก็ต้องได้รับการยินยอมเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลกัน
ค่ะที่ ใช่ ค่ะที่สำคัญนะคะ
นะครับ
จริงๆ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นข้อมูลจำเป็นสำหรับตัวเราที่น่าจะติดตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่
บางทีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลส่วนนี้อยู่ในกระเป๋าเงินนะคะกระเป๋าสตางค์หรือว่าแปะไว้ที่บัตรประชาชนก็ได้
อืม
จะทำให้ผู้ที่เขาจะมาช่วยรักษาเนี่ย
ครับ ใช่
นะคะ ได้รู้ว่าเราแพ้ยาอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ช่วยรักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะพีเคยเจอนะพี่ต๊อบคือไปอยู่ที่ห้องอุบัติเหตุนะคะ
ดังนั้น ยังไง
แล้ว พยาบาลเนี่ยก็พยายามที่จะซักถามแล้วว่าแพ้ยาอะไรไหมนะคะ ก่อนที่เขาจะทำการรักษาค่ะ พอไม่สามารถตอบได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดความล่าช้าได้
นะดังนั้นคุณผู้ชมเองอาจจะต้องถ้าเกิดไปตรวจมาแล้วหรือว่าเคยมีประวัติแพ้ยาพยายามจำชื่อจำชนิดยาก็ได้นะครับหรือเล่าให้คุณหมอฟังก็ได้ว่าเราเคยแพ้ยาที่เคยใช้ตอนนั้นเราป่วยเป็นอะไรนะครับถ้าจำชื่อเป๊ะๆแม่นๆไม่ได้เดี๋ยวนะครับก็พยายามนึกให้ได้หรือเป็นไปได้อย่างที่น้องพีแนะนำเลยนะครับเขียนจดใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้นะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเหตุใดมันเกิดขึ้นกับเราเราอาจจะหมดสติอย่างน้อยก็ยังมี่ข้อมูลของยาที่จะใช้รักษาเราเราจะได้ไม่แพ้นะครับ
ค่ะ ใช